สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาคุยเกี่ยวกับหัวข้อ เอ่อ การติดจรวดพุ่งทะยานนะคะ ให้ชีวิตพุ่งทะยานไม่จมอยู่กับอดีต ให้เราปลดเปลื้องอดีตทิ้งไปนะคะ อดีตที่ทุกข์ อดีตที่แสนเศร้า อดีตที่เราลืมมันไม่ได้ หรือเรายังคิดซ้ำๆ วนซ้ำๆ วนลูป ทำให้เราทุกข์ ทำให้เราไปไหนไม่ได้ ทำให้เราประสบความสำเร็จไม่ได้นะคะ เมื่อเราคิดเรื่องอดีต ไม่ว่าใครที่มาทำร้ายเรา หรือเราไปทำร้ายเขาให้เจ็บปวดหรือเสียใจ ให้เรานะคะ ขอโทษ ขอโทษตัวเอง ขอโทษคนคนนั้น ที่เขาทำให้เราเนี่ยเสียใจ หรือเขาทำให้เราเป็นทุกข์ หรือคนที่เราเนี่ยไปเคยไปทำร้ายเขาไว้ อาจจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ก็ให้เราขอโทษเขานะคะ ไม่ใช่แค่ขอโทษแค่ลมปากนะคะ แต่ให้เราขอโทษลึกๆเข้าไปในจิตใจของเรานะคะ ให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยสำนึกอยากจะขอโทษเขาจริงๆ เมื่อเราคิดหรือเรากลับไปทุกข์เรื่องในอดีตอีกครั้ง ก็ให้เราขอโทษนะคะ สมมติในอดีตเนี่ย คุณเคยไปทำร้ายใคร สมมติว่าคุณเคยบ่นหรือคุณเคยด่าแม่นะคะ ก็ให้เราขอโทษ ขอโทษแม่นะคะ ขอโทษที่หนูเคยบ่น เคยทำไม่ดีกับแม่ หนูรักแม่นะคะ และหนูก็รู้ว่าแม่รักหนู หนูขอให้แม่เนี่ยสุขภาพแข็งแรง ขอให้แม่เนี่ยมีแต่ความสุขนะคะ ขอให้แม่มีจิตใจที่ตื่นรู้เบิกบาน และขอให้แม่ได้โปรดให้อภัยกับลูก ลูก ขอโทษลูกไม่ได้อยากจะทำผิด สิ่งที่ลูกได้กระทำไปอาจจะเป็นอารมณ์ชั่วครั้งชั่วคราวก็ขอให้แม่เนี่ยอภัยให้กับลูกคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณ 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 ขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณแม่ที่เลี้ยงดูเรามา ขอบคุณแม่ที่ให้เงินเราตั้งแต่เกิดนะคะ ให้เราได้มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบาย ให้เรามีอนาคตได้ถึงวันปัจจุบันนี้นะคะ ก็เมื่อไหร่ที่เรานึกขึ้นได้ให้คุณรีบฉกโอกาสนี้นะคะ ขอโทษสิ่งที่เราเป็นทุกข์ในอดีตนะคะ เพื่อปลดเปลื้องความทุกข์นี้ และให้เรากลับมาอยู่ปัจจุบัน และวางแผนอนาคตต่อไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ ก็วันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ มีความสุข สุขภาพแข็งแรง และหากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณหรือคนรอบตัวของคุณ ก็ได้โปรดแชร์ออกไป เพื่อช่วยเหลือผู้คนให้ผู้คนได้ตื่นรู้ ให้ผู้คนเนี่ยได้มีความสุข โลกใบนี้จะสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ หากทุกคนช่วยกัน คนละไม้คนละมือนะคะ ก็วันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ